นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เทพบุตรมาเฟีย ตอนที่สิบเก้า ดิเอโก้ ไม่สะทกสะท้าน แม้ว่าคาร่าจะเล็งปืนมาที่เขา ไม่เอาน่าที่รัก กลับไปกับฉันดีๆเถอะ คาร่าหัวใจกระตุกวูบกับคำว่าที่รักของเขา มันทำให้เธอนึกเข้าข้างตัวเองว่าเขาเรียกเธอเหมือนเป็นคนรักของเขาก็มิปาน นี่นี่คาร่า ไม่เลวเลยนะ นี่เขาเป็นแฟนของเธอใช่ไหม เขาหล่อมากเลยล่ะ ชาคิร่าบอกยิ้มยิ้ม นี่มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ คาร่าหันไปทำตาดุใส่เพื่อนสาว ฉันว่าเธอน่าจะเคลียร์กับเขาก่อนนะ คาร่านึกฉุนเพราะแม้แต่เพื่อนสาวก็ยังไม่เชื่อเธอเลย เงียบนะชาคิร่า เขาเป็นมาเฟีย เขาไม่ยอมพูดกับฉันดีๆหรอก คำพูดของเพื่อนรักทำให้ชาคิร่าชะงักไปก่อนจะกระซิบถามเพื่อนเพื่อความแน่ใจ และเมื่อเห็นคาร่าไม่ยอมละมือในมือลงจึงเชื่อ ดิเอโก้ไม่ใช่แฟนของเธอ คาร่าหันมาสนใจดิเอโก้อีกครั้ง ทว่าชายหนุ่มก็เข้ามาประชิดตัวเสียแล้ว ซ้ำเขายังฉวยโอกาสที่เธอไม่ทันระวังตัว กดข้อมือของเธอไว้แล้วแย่งปืนได้ไปแบบหน้าตาเฉย บ้าเอ้ย คาร่าสบถอย่างหัวเสียก่อนจะสะบัดข้อมือออกจากการจับกุม แต่ทว่าดิเอโก้กลับไม่ยอมปล่อยเธอง่ายๆ กลับไปกับฉันดีๆ ชายหนุ่มออกคำสั่ง ไม่ ฉันไม่กลับ คาร่าปฏิเสธเสียงแข็ง ดวงตาเป็นประกายระยับ ดิเอโก้ถอนหายใจ มองหญิงสาวจอมดื้ออย่างเหนื่อยหน่าย ทำไมถึงได้ดื้ออย่างนี้ที่รัก หรือว่าเธอไม่ห่วงความปลอดภัยของคุณคนึงเลย พอเขาเอ่ย พอเขาเอ่ยถึงแม่ดวงตาของเธอถึงลุกวาว คุณ คุณทำอะไรแม่ของฉันหรือเปล่า เธอพ่นลมออกจากจมูก ฉันไม่ได้ทำอะไร แต่เธอเล่นหายไปแบบนี้ พ่อของเธอคงไม่ปล่อยท่านแน่ๆ ทางที่ดี กลับไปกับฉันซะ แล้วเราจะยุติเรื่องนี้ทั้งหมดด้วยกัน ชายหนุ่มยื่นข้อเสนอ ยุติยังไง ดิเอโก้ ฉันไม่อยากแต่งงาน และคุณก็ช่วยฉันไม่ได้ด้วย หญิงสาวบอกด้วยสีหน้าเครียดๆ ทางที่ดีคุณควรจะปล่อยฉันไป แค่นั้นทุกอย่างก็จบลงแล้ว ดิเอโก้ไม่เห็นด้วย เขาส่ายหน้า การปล่อยเธอไปมีแต่จะสร้างปัญหา เราต้องจบปัญหาทั้งหมดด้วยกัน ทั้งเธอและฉัน เราสองคนจะไปพบพ่อของฉันด้วยกัน แล้วทำไมฉันต้องไปด้วยล่ะ คุณต่างหากที่สร้างปัญหาให้ฉัน นั่นก็เพราะฉันเพิ่งจะรู้ว่าเธอคือหนู เธอคือคุณคุณหนูทาร่า ว่าที่เจ้าสาวของพ่อฉันน่ะสิ ดิเอโก้บอกเสียงเครียด ดวงตากลมดุของเขายังคงจับจ้องอยู่ที่วงหน้าหวานของหญิงสาว แม้จะไม่มีเครื่องสำอางติดอยู่อีกแล้ว และเธอก็อยู่ในชุดนอนผ้าฝ้าย แต่คาร่าก็ยังคงน่ามองสำหรับเขา หญิงสาวกัดริมฝีปาก เธอถอนใจเฮือกใหญ่ ไม่ การอยู่ให้ไกลจากมาเฟียคือสิ่งที่ฉันต้องการ ขอเถอะดิเอโก้ ฉันกับแม่ควรได้รับอิสรภาพในชีวิตบ้าง ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยมามากแล้วดิเอโก้ ก็เพราะอย่างนี้ไงเล่า มันถึงเป็นเหตุผลที่เธอสมควรจะต้องไปกับฉัน ฉันจะเจรจากับพ่อให้เอง ดิเอโก้เสนอด้วยน้ำเสียงอันจริงจัง สีหน้าของเขาค่อนข้างเครียดและดูเหนื่อยล้าไม่ต่างจากเธอเลย แล้วฉันจะเชื่อใจคุณได้ยังไง เธอไม่มีทางเลือกอื่นที่ผ่านมา ฉันไม่เคยผิดคำพูด มีแต่เธอนั่นแหละที่ผิดคำพูดกับฉัน ดิเอโก้มีแววตาตำหนิในน้ำเสียงของเขา ซึ่งคำพูดของเขาทิ่มแทงใจ คำพูดของเขาทิ่มแทงใจคำของคาร่าได้เป็นอย่างดี ใช่ เธอนั่นแหละที่เอาแต่ผิดคำพูด เธอทำใจเป็นแม่เลี้ยงของเขาไม่ได้หรอก ทั้งๆที่เธอเป็นผู้หญิงของเขา ทั้งๆที่รู้ดีอยู่แก่ใจ เธอคิดอย่างละเหี่ยใจ ฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง แต่ฉันเลือกที่จะเผชิญหน้าไม่คิดหนี เพราะนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด หญิงสาวกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เมื่อเขายืนยันที่จะพูดแบบนี้ แล้ว ถ้าฉันต้องเป็นแม่เลี้ยงของคุณล่ะ ฉันไม่อยากถูกบีบนะ ดิเอโก้ เธอหมดแรงจริงๆ รู้สึกราวกับว่าเธอเจอทางตัน ตราบใดที่ฉันยังอยู่ ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด คาร่าเงยหน้าสบตากับเขา แม้ที่ตรงนั้นจะค่อนข้างมืด แต่ไม่รู้ว่าเธอคิดไปเองหรือเปล่าว่า เหมือนใบหน้าของเขาจะมีแสงสว่างขึ้นมา และมันคือแสงสว่างสำหรับทางเดินของเธอ หัวใจของเธอจึงรู้สึกอุ่น และเธอก็เลือกที่จะเชื่อใจเขา และปล่อยให้เขาพาเธอไปตามทางของเขาและปล่อยให้เขานำทางเธอไป หลังจากที่เธอได้ร่ำลากับชาคิร่าแล้ว เมื่อตกลงใจจะวางมือไว้บนมือของดิเอโก้ เธอก็พาเธอกลับ เขาพาเธอกลับไปยังบ้านของเขา คาร่าถอนใจอย่างสบายใจ เมื่อมาถึงห้องนอนของเธอ คาร่าก็ปีนขึ้นไปแล้วทุ่มตัวลงไปนอนทันที ที่นอนหนานุ่มดีเหลือเกิน เมื่อก้าวเข้ามาในห้องของดิเอโก้ สิ่งที่เธอต้องการที่สุดก็คือการพักผ่อน พอล้มตัวลงนอนได้ครู่เดียวเท่านั้น ดิเอโก้จึงล้มตัวลงนอนข้างๆ ไม่มีใครพูดอะไรนอกจากการพักผ่อน เพราะเวลานี้เธอเหนื่อยมามากแล้ว แต่ระหว่างที่กำลังจะเคลิ้มหลับ ดิเอโก้ก็ขยับตัวมาชิดแนบแน่นแผ่นหลังบอบบาง ก่อนที่เขาจะกระชับแขนโอบกอดเธอเอาไว้ พร้อมกับจูบเบาๆที่ไหล่บอบบางของเธอ เธอหดคอทันที ขนลุกหน่อยๆด้วยความวาบหวาม อย่าทำแบบนี้สิ เธอบอกเสียงแหบ แอบสั่นนิดๆ เขาหัวเราะหึ่ๆในลำคอ แค่อยากกอดไม่ได้หรือไง มันจะทำให้ฉันลืมคุณยากขึ้น เธอเจ็บปวดกับคำที่จำใจต้องพูดออกไป แต่เขากลับไม่สะทกสะท้าน มีฉันอยู่ในความคิดของเธอไม่ดีหรือไง เขาถามเสียงนุ่ม ลมหายใจของเขาเป่ารดหูและแก้มนุ่ม ฉันไม่อยากเจ็บไปมากกว่านี้ หญิงสาวบอกเสียงแผ่ว แล้วถอนหายใจออกมา เขาถอนใจออกมา ก่อนจะขยับขึ้นไปกอดหญิงสาวให้แน่นกว่าเดิม หันมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน ฉันไม่มีอะไรจะพูด เธอกัดริมฝีปากและปฏิเสธการเผชิญหน้ากับเขา เธอจะบอกอะไรเขาได้ล่ะ ในเมื่อเขาจัดวางให้เธออยู่ในฐานะของนางบำเรอของเขาเท่านั้น อีกอย่างความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอเป็นอะไรที่ฉาบฉวยตั้งแต่แรกแล้ว ถึงเธอจะรู้สึกดีและต้องการอยู่ใกล้ชิดเขาไปตลอด แต่นั่นเป็นความต้องการที่ไปด้วยกันไม่ได้ เธอก็มีเส้นทางของเธอ เขาก็มีเส้นทางของเขา มันไม่มีทางมาบรรจบกันได้ ในเมื่อเขาเป็นลูกชายของมิสเตอร์ดาโก้ และเธอกำลังจะอยู่ในฐานะของแม่เลี้ยงของเขา ถ้าอย่างนั้นก็นอนเถอะ เขาบอกเสียงนุ่มเป็นการตัดบท ก่อนจะชะโงกหน้าเข้ามาหอมแก้มเธออย่างชื่นใจ และกอดเธอให้กระชับมากขึ้น สัมผัสที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนของเขา ทำให้หัวใจดวงน้อยของคาร่าเต้นรัวแรง เธอจมเงียบอยู่กับความมืดสลัว เพียงพักเดียวลมหายใจเข้าออกของดิเอโก้ก็สม่ำเสมอ มันฟ้องให้เธอรู้ว่าเขาหลับแล้ว เธอแอบถอนหายใจเบาๆ แล้ววางมือบอบบางบนมือแกร่งหนาของเขาที่พาดทับเอวของเธอ ความอบอุ่นในหัวใจเกิดขึ้นโดยพลัน และที่น่าตกใจนั้นก็คือ เธอคุ้นชินกับสัมผัสของเขาซะแล้ว คาร่ายิ้มอย่างเศร้าสร้อยให้กับตัวเอง บางทีคืนนี้อาจเป็นคืนสุดท้ายที่เธอจะได้อยู่ในอ้อมกอดของเขาก็ได้ อย่างน้อยๆ เธอก็ควรเก็บความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับเขาเอาไว้ ส่วนเรื่องอื่นช่างมันเถอะ ในที่สุดคาร่าก็หลับไป เธอหลับอยู่ในอ้อมกอดของเขากระทั่งหลับสนิท จู่ๆ ความรู้สึกกวนใจจนทำให้เธอรู้สึกแปลกๆบังเกิดขึ้น ริมฝีปากร้อนผะผ่าวของดิเอโก้เริ่มซุกไซไปตามลำคอหอมกรุ่นก่อนจะไล่ลงบนผิวเนียนนุ่ม ฝ่ามือ ฝ่ามือร้อนลูบไล้ไปตามนวลเนื้อละเอียดสีชมพูระเรื่อ หญิงสาวครางในลำคอ มือเล็กๆจับมือหนาเอาไว้แน่น เขาขยับเข้าหาสะโพกของเธอ จนเธอรู้สึกได้ว่าเขาต้องการเธอขนาดไหน อย่าค่ะ ดิเอโก้ ชายหนุ่มไม่ฟังเสียง ชายหนุ่มไม่ฟังเสียงห้ามที่ครางกระเส่า เขาห้ามความต้องการของตัวเองไม่ไหว เขาขบติ่งหูของเธอ มันทำให้เธอขนลุกขนชขนลุกขนชัน และกลับโหยหาทั้งอ้อมกอดและจูบของเขา เธอจูบเขาตอบ เขาดูดดื่มริมฝีปากหวานฉ่ำละมุนกรุ่นกลิ่น เขายอมปล่อยให้ริมฝีปากของเขามีอิสระที่จะบอกเธอ ร่างกายของเธอไม่เคยห้ามฉันสักคำ ชายหนุ่มพึมพำข้างใบหูนุ่ม ก่อนจะลากมือสากจากต้นแขน ต่ำลงมาที่เอวคอด และหยุดที่สะโพกผาย เขารู้ดีว่าหากเธอเต็มใจแล้ว เขาจะได้รับความสุขที่สุดล้นจากเธอ คุณเอาเปรียบฉัน หญิงสาวต่อว่าเขาเสียงอู้อี้กับการปลุกเร้าของเขา ฉันให้เธอคิดดูใหม่ เขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ผสมความยินดีเมื่อรู้ว่าเธอโนบรา จึงหยอกเย้าปลายทรวงอย่างย่ามใจด้วยปลายนิ้ว และเธอก็แอ่นอกรับนิ้วของเขาด้วยความซาบซ่าน เขาจุมพิตเธออย่างเร่าร้อน และเรียกร้องให้เธอขยับริมฝีปากตามเขาไป ซึ่งลิ้นอุ่นชื้นที่เขาตวัดไปมาในช่องปากเธอ อีกทั้งยังตวัดเลียลิ้นชื้นของเธอด้วยความดูดดื่ม ยิ่งเพิ่มความซ่านสยิวในอารมณ์ให้กับเธอ อืม ดิเอโก้ เธอครางเรียกชื่อของเขา ยกสะโพกขึ้นรับยามเมื่อเขาบดเบียดให้เธอรู้ว่าเขาต้องการเธอมากเพียงใด ปากร้อนไล่ละลงมาที่ปลายคาง ก่อนจะครอบครอง ความอิ่มอวบทั้งสองแล้วไล่ลงมา เขาชิมรสหวานจากน้ำผึ้ง ซึ่งพาเธอไปพบความสุขจากปากของเขา พร้อมเสียงกรีดร้องของคาร่าที่เขาพาเธอไปพบกับความสุข เขาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายให้เธออย่างย่ามใจ สาดซัดพายุอารมณ์แบบลึกสุดใจ จนสาวน้อยกรีดร้องอย่างมีความสุข ก่อนที่เขาจะทำตามหัวใจของเขาเอง คาร่าคิดอะไรไม่ออก เธอถึงขีดสุดแบบสุดๆตามเขาไปจริงๆ ส่วนซบกัน กอดกัน หอมกัน ราวกับมีลมหายใจเดียวกัน เขาเงยหน้าสบตาเธอก่อนดวงตาของทั้งคู่จะสบกัน และแล้ว เขาก็ก้มลงจูบเธอด้วยดวงใจที่ล้นพ้นไปด้วยลมหายใจ ที่เขาพร้อมจะมอบมันให้กับเธอ พอๆกับที่เธอพร้อมจะมอบให้กับเขา เวลาเพียงไม่นานที่ได้อยู่ด้วยกันนั้น เธอกลับรู้สึกเหมือนได้มีสัมพันธ์กับเขามาตราบนานเท่านาน แต่ทว่ามันผิด เธอไม่ควรจะโอนอ่อนผ่อนตามไปกับเขา ฉันขาดเธอไม่ได้ ดิเอโก้บอกกับเธอด้วยลมหายใจหอบๆ ก่อนจะถอนตัวออกมานอนข้างๆ แล้วเธอก็ถูกเขาดึงมานอนแนบอกของเขา แล้วเธอก็วางมือลงที่อกแกร่งก่อนจะสบตาเขาเพราะแทบไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะพูดเช่นนั้น เพราะเธอเองก็ขาดเขาไม่ได้เช่นกัน เธอทำให้เขา เธอกับเขากำลังจะแยกทางกันอยู่แล้ว ทั้งที่เธอและเขาขาดกันไม่ได้ นี่คือสัญญาณอันตราย ดิเอโก้ เราต้องคุยกัน แม้จะดีใจที่ได้ยินเขาพูดแบบใจเดียวกับเธอ แต่ทั้งคู่กลับปล่อยให้เรื่องทั้งหมดจบลงแบบนี้ไม่ได้ มันต้องมีสักทางสิน่า ทางออก ที่ยังคงมืดมนจบแล้วนะคะ เทพบุตรมาเฟียตอนที่สิบเก้านะคะ ขอบคุณนะที่ติดตามรับฟังเนาะ ตอนที่สิบเก้าแล้ว ตามไม่แน่ใจนะว่ามันคงจะอีกสักสามตอนมั้ง น่าจะจบแล้วล่ะ มั้งนะคะ เพราะตายังเขียนไม่จบเนาะ แต่ว่ามันเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วล่ะ ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าก่อนก็แล้วกันเนาะ ตายังฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของตาด้วยนะคะ แล้วก็ฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ เงินเดือนของตามาจาก YouTube ค่ะ แล้วก็ YouTube จะเอาเงินเดือนมาจ่ายตาได้ยังไงก็มาจากที่คุณดูโฆษณาให้ YouTube นะคะ แค่เฉพาะคลิปของตาเนาะ ก็นั่นแหละ ตาก็จะได้มานะ ถึงแม้ยอดวิวจะน้อยนะ แต่ตาก็ยังหวังอยู่ดี เดือนนี้ตาคงไม่ได้เงินเดือนจาก YouTube หรอกค่ะ เพราะว่ามันน้อยมากเหลือเกินนะคะ มัน น้อยสุดๆเลย น้อยแบบที่ไม่เคยน้อยมาก่อน มันคงมีผู้สนับสนุนน้อยค่ะ อีกอย่างหนึ่งมันก็มีแต่แบบว่ายาวๆเนาะ ใครจะไปอยากดูให้นะคะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ชีวิตก็ต้องดิ้นรนกันไป อย่างว่าแล้วเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามก็แล้วกันนะคะ ก็ตายังเขียนนิยายอย่างต่อเนื่องเนาะ ตายังขายนิยายในไลน์อยู่นะคะ ถ้าใครเนาะที่ชอบอยากฟังนิยายของคนอื่นนะคะ ของคุณก็รู้ว่าใครเนาะ ที่ตาเคยเปิดใน ที่ตาเคยอ่านให้ฟังในช่องแมวนะคะ นั่นแหละ นั่นคือเรื่องที่ตา อ่า อ่านเอาไว้นะคะ ก็ถ้าเกิดอยากฟังก็เข้าไปคุยกันได้ค่ะ ตาคิดไม่แพงหรอก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist นะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ ไม่ ไม่ ไม่ขาดตกบกพร่อง ไม่ขาดตอนเนาะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนที่เข้ามาใหม่ ซึ่งมีทุกวันนะคะ กดกระดิ่ง เอ้ย กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะคะ เข้ามาคุยกันได้นะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ